นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาลงรวมเลยครู
พระจันทร์ฉายบอกไม่มีนะ
อ๋อครูไม่มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลงนวมกันหน่อยนะปอม เนี่ยก่อนบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลงนวมกับพระจันทร์ฉายหน่อย นะปาล์มเป็นไงน้องพรุ่งนี้ต้องเจอกันหน่อยนะ
ผมก็หมั่นแม่งอยู่ด้วย
พระจันทร์ฉายเป็นไงหมูไหม
แม่งชอบโทรมาแย่ผมตอนตี 5ผมหลับอยู่แม่งก็ชอบโทรมาแกล้งหมั่นแม่งอยู่เลย
โอ้ เหรอ
หมั่นแม่งอยู่
มันไส้อยู่นะ
หมั่นแม่งอยู่
เดี๋ยวต้องเจอกันหน่อยฮะ
ต้องเจอครับต้องเจอ
ต้องเจอกันหน่อยนะครับนี่กับพระจันทร์ฉายครับต้องเจอกันหน่อยครับ ฮะอะไรนะนนท์ แอบเหรอ แอบ
หัวต้องเอาจริงๆนะครู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เป็นไรลื่นเหรอปาล์ม เมื่อกี้ลื่นป่ะน้องลื่นป่ะ
ใครครับผมไม่ไอ้เจนหน่อยแล้ว ไอ้เจนหน่อยแล้ว
นนท์อีกแล้วเหรอ
ไอ้เจนหน่อยแล้ว